ก็อยากจะหนุนน้ำใจพี่น้องนะครับ เราก็ มีพี่น้องในประเทศต่างๆทั่วโลกนะอย่างน้อยสามสิบเก้าประเทศ กำลังขยายมากยิ่งขึ้นเราคนเดียวไม่สามารถทำให้พระมหาบัญชาพระเจ้าสำเร็จได้แต่เราต้องรวมพลังกันทุกคนมีของประทานต่างกันมีลักษณะชีวิตที่พระเจ้าสร้างไว้ต่างกันและเรากำลังเติบโตขึ้นในทางพระเจ้าหากเรามารวมกันก็จะเป็นพระกายที่แข็งแรง พระเจ้ามีน้ำพระทัยมีวัตถุประสงค์สำหรับเราในการเกิดมาในโลกนี้ ไม่เพียงแต่รับพระพรและดำเนินชีวิตที่มีความสุขในแผ่นดินโลกนี้เท่านั้นแต่เราอยากจะนำความรักของพระเจ้าความสุขนั้นและโดยเฉพาะชีวิตนิรันดร์ไปให้คนอื่นพระคัมภีร์เป็นคำตอบ เราต้องหันกลับมา ยึดมั่นเชื่อ และยอมรับหลักการนั้นพระคัมภีร์อย่าลืมหลักการพื้นฐานที่เรามีอยู่สิ่งที่เราทำอยู่ไม่ว่ากลุ่มแคร์สามัคคีทำกันไม่ว่าการเลี้ยงดูติดตามผลการสร้างสาวก และการตั้งคริสตจักรนี่คือคีย์กุญแจหลักๆที่เราทำกัน เราก็เมื่อเราร่วมใจกัน เหมือนที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อในความรัก พระเจ้าบังคับพระพรเทมาไม่ว่าท่านจะเป็นใครเป็นอย่างไร พระเจ้าเรียกท่าน ให้มาร่วมกัน และมารับใช้พระเจ้าร่วมกันเพื่อจะ ทำให้พระมหาบัญชาพระเจ้าสำเร็จในชั่วชีวิตของเรา